อ๋อ
เอาวันนี้เฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเบิ่งเนาะวันนี้ นี่ ต้มเพี้ยเนาะใส่ ข้าวคั่ว น้ำปลาผงชูรส ผงนัวแล้วก็ใส่นี่
น้องพร้
โอ ขมครับพี่น้อง ได้หลายบ่ตุ้ย
นะหลายอยู่ผมขมชอบผมขม
ได้มันขวด
พอแล้ว
มาขมๆครับน้องว่าหวานจ้วยจ้วยครับ ปลานี่ซิมลงด้วยนี่
มา
ปลานี่ซิมลงด้วยมันเป็นจังไดซิมแจ่วนู่น เอาทาบ่ นี่โอ้ตามพอดี วางเบียร์โลดพี่น้องเอ้ย
เอาก่อน
เอา นี่ กินแบบบ้านๆครับอีสานอีสานบ้านเฮา เอาแล้ว หลังจาก ปรุงแจ่วแล้ว โอ้
อืม
เป็นไงครับ หวานจ้วยจ้วยนะครับ เอาเดี๋ยว
หวาน
ถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่ครับเดี๋ยวจัดการผักหญ้าให้เรียบร้อยกันครับผม
เก็บ
เนาะบ่แน่ใจแซ่บบ่เนี่ย
อืม อือหือ
มาจนได้ดูดนิ้ว แซ่บครับ <laughs> เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ